สวัสดีค่ะ เด็กนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกๆคน ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในสัปดาห์นี้ ครูพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วย แรงและพลังงานในชีวิตประจำวันค่ะ แรงจะหมายถึงอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แรงหมายถึงการออกแรงหรือกระทำสิ่งต่างๆ ด้วยวิธีการหลากหลาย ซึ่งแรงจะมีผลทำให้สิ่งต่างๆ เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือเคลื่อนที่นั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแรงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เห็นอะไรในรูปบ้างคะ เด็กผู้ชายกำลังเตะบอลใช่ไหมคะ แรงนี้นะคะเรียกว่าแรงเตะค่ะ ต่อไปนะคะ เห็นอะไรคะเด็กๆ เด็กผู้ชายกำลังทำท่าวิ่งอยู่ใช่ไหมคะ แรงนี้นะคะเรียกว่าแรงวิ่งค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแรงอะไรคะต่อยฮุบฮุบฮุบ ลองทายดูสิเด็กๆ แรงนี้นะคะเรียกว่าแรงต่อยค่ะ แรงต่อไปนะคะ มีเด็กผู้ชายยืนตรงๆ แต่เหมือนจะลอยตัวขึ้น เด็กๆลองทายดูสิคะว่าคือแรงอะไร แรงกระโดดนั่นเองค่ะ อาจจะเป็นการกระโดดเชือกนะคะ กระโดดอยู่กับที่ หรือว่าเด็กๆเล่นฟุตบอลเป็นการกระโดดเพื่อโยนลูกบอลลูกบาสลงในห่วงนั่นเองค่ะเด็กๆ แรงนี้ก็จะเรียกว่าแรงกระโดดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแรงต่อไปกันเลย เด็กๆกำลังออกแรง ดึงสิ่งของหนักๆ ฮึบฮึบ แรงนี้เรียกว่าแรงอะไรคะเด็กๆ แรงดึงนั่นเองค่ะ เห็นไหมเรากำลังดึงสิ่งของให้เคลื่อนที่ค่ะ และต่อไปนะคะ เหมือนเด็กทำท่าถือของใช่ไหมเด็กๆคะ ดูสิเขากางขาออกมา เหมือนเขากำลังยกขึ้นมาจากพื้น แรงนี้เรียกว่าแรงยกค่ะ ต่อไปนะคะ ผู้ชายคนนี้กำลังสนุกใหญ่เลย มือดูที่นิ้วมือเขาสิคะ เป็นยังไง กำลังดีดกีตาร์ แรงนี้เรียกว่าแรงดีดค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแรง เป่าค่ะ แรงเป่าในที่นี้นะคะ จะเป็นเป่าขลุ่ย เป่าแซกโซโฟน เป่าเครื่องดนตรีนะคะ เป่าลูกโป่งก็ได้ค่ะเด็กๆ นี่นะคะ เป็นการเป่าลูกโป่งหรือว่าเป่านกหวีดก็ได้นะคะ ก็ถือเป็นแรงเป่าเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ แรงอะไรเอ่ย ทำให้เกิดเสียงกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง แรงเขย่านั่นเองค่ะเด็กๆ แรงเขย่าในที่นี้นะคะ ก็อาจจะใช้กับเครื่องดนตรีนะคะ อาจจะเป็นเทมโบรีน ลูกแซกต่างๆนะคะ และสำหรับแรงสุดท้ายในวันนี้คุณครูคิดว่าเด็กๆทุกคนต้องรู้จักแน่นอนค่ะ นั่นก็คือแรง ปั่นนั่นเองค่ะเด็กๆ ยังไงบ้างคะเด็กๆ แรงดีด แรงเป่า แรงเขย่า แรงกระโดด แรงเตะ และแรงวิ่งแรง ต่างๆอีกมากมายนะคะสำหรับที่ครูพูดไปนั้นเป็นแค่ตัวอย่างแรงที่เกิดจากการกระทำในชีวิตประจำวันเท่านั้นนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ฝึกทำ2ใบด้วยกันนะคะใบที่1ให้ฝึกเขียนตามเส้นประพร้อมทั้งอ่านคำศัพท์และระบายสีให้สวยงามค่ะและแผ่นที่2ก็คือให้เด็กๆระบายสีพร้อมทั้งเลือกติ๊กถูกนะคะลงในช่องข้อความที่ตรงกับรูปภาพค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะคุณครูและครูพี่แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะสวัสดีค่ะ